ไอ้นี่บอกไม่เอาอย่าเรียกคนต้องเท่ากัน เท่ากันอะไร ถามตัวเองได้เท่ากันตรงไหน ถามตัวเองก่อนก่อนจะพูดประโยคนี้ออกมา อธิบายให้มันเข้าใจด้วยไอ้คำว่าเท่ากันในประเทศไทยมันเท่ากันอยู่แล้วล่ะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดแล้วครับ แต่หน้าที่มันไม่เหมือนกันแล้วกฎหมายมันก็ไม่เหมือนกันมันถูกบังคับเฉพาะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันแยกให้ถูก คุณเป็นคนไทยคุณมีบัตรประชาชนชาวไทยคุณได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานทุกอย่าง ของคนไทยทั้งหมด แต่คุณบอกเฮ้ยไม่ได้เท่ากันกูต้องไปนอนโรงพยาบาลสมิติเวชสิวะทำไมกูจะไปนอนไม่ได้มึงก็ไปได้ไม่มีใครเขาว่านี่มีตังค์มั้ยล่ะ มีตังค์ไหม ถ้ามีก็ไปครับไม่มีใครเขาห้ามแต่ไม่มีตังค์อย่ามาทะลึ่งบอกว่าผมต้องมีสิทธิ์นอนสมิติเวชมันของเอกชนเขาคุณต้องถามเขาด้วยว่าแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้คุณนอนหรือเปล่า คุณมีตังค์ไหมล่ะ เขาเรียกโอกาสในการเข้าถึงเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกอย่าไปมั่วไปใช้คำว่าโอกาสในการเข้าถึงคือคำว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกันมันคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันครับถ้าคุณมีตังค์คุณเข้าไปสิครับ ประเทศนี้ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะเว้ย เชยชิบหายเลยไปเอาเรื่องคอมมิวนิสต์ขึ้นมา หาเสียงเน่าๆ ถ้ามีตังค์เท่ากันคุณนั่งรถจากบุรีรัมย์ทำไมคุณไม่นั่งรถไฟอ่ะ คุณมีรถยนต์ทำหอกอะไร โอกาสไม่เท่ากันท่านผู้ชมครับ โอกาสไม่มีทางเท่ากันหรอกครับแต่ทุกคนมีสิทธิ์ไหมมี ขั้นพื้นฐานคุณมีสิทธิ์หมด ผมเข้าสมิติเวชได้ไหมได้ ถ้าผมมีตังค์ไปจ่ายยาค่าความดันผมเดือนละ 2,500 2,500 ผมก็เข้าได้ มีใครก็ห้ามผมไหมล่ะครับไม่มีแต่ผมไม่เข้าผมใช้สิทธิ์ของผมใน สิทธิสวัสดิการข้าราชการ ผมมีสิทธิ์ตรงนี้อยู่ผมก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ผมได้แค่นี้ผมก็เอาเท่านี้ ไม่เห็นจะต้องไปตีโพยตีพายหาหอกอะไรเพื่ออะไร สิทธิเท่ากันทุกคนเราต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้คนพวกนี้ท่านผู้ชมครับผมจะบอกอย่างนี้ มันต้องการดึงฟ้าลงมาต่ำโดยอ้างเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันสร้างประโยคนี้เข้าไปให้เกิดขึ้นในสังคมของพวกมัน พอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็อ้างว่าทำไมคนเราไม่เท่าเทียมกันวะ ทำไมจะต้องปล่อยให้มีขบวนเสด็จวะ ทำไมมาเดินด้วยกันล่ะอะไรทำนองนี้มันก็จะคิดกันมันเรื่อยเปื่อยเพื่อต้องการดึงฟ้าให้ลงมาต่ำเท่านั้นเอง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสังคมไทยเราไม่ได้เป็นสังคมอย่างฝรั่งเศสนะครับ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทย พระองค์เป็นผู้ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับพี่น้องปวงชนชาวไทยหรือว่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทุกคนโดยไม่แบ่งว่าไอ้คนนี้เป็นนักโทษจะไม่ช่วยเหลือไอ้คนนี้เป็นคนจนจะไม่ดูแลให้ไอ้คนนี้เป็นคอมมิวนิสต์จะไม่สนใจไม่ใช่ หัดไปศึกษาซะบ้างเถอะครับท่านผู้ชมครับ ไปศึกษาซะบ้างเถอะครับแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่พระมหากษัตริย์ของไทยทำเนี่ยมันคนละเรื่องกับคิงของฝรั่งเศสหรือกษัตริย์ของฝรั่งเศสที่พวกมึงเนี่ยไปร่ำเรียนมาทั้งหมด เรียนที่อะไรไม่เรียนไปเรียนที่แม่งสิ่งเลวๆอย่างนี้แล้วคิดว่าจะเอาสิ่งนั้นมาใช้ในประเทศไทยเลยครับท่านผู้ชมครับมันแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดพระมหากษัตริย์ของไทยเป็นเหมือนอย่างฝรั่งเศสนั่นอีกเรื่องหนึ่งคุณปลุกเร้าอารมณ์ของผู้คนได้แต่นี่ไม่ใช่ครับเป็นคนละเรื่องกันคุณไม่มีทางปลุกเร้าอารมณ์ของผู้คนยุคผมยุคท่านผู้ชมได้หรอกครับ แต่อีก100 ปีข้างหน้าก็ไม่แน่ถ้ามึงอยู่ถึงนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง อยู่ให้ถึงกันแล้วกัน สรรพสิ่งย่อมมีความเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วแหละครับแต่มันจะเปลี่ยนไปในทางดีหรือไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เข้าใจได้ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ณวันนี้กูยังไม่ให้มึงเปลี่ยนเพราะฉะนั้นกูไม่เลือกพรรคมึงไง ผิดไหม ผิดไหมครับ ก็กูยังไม่เลือกไง แล้วผิดตรงไหนอะ ในเมื่อทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ผมก็ไม่เลือกพรรคคุณนะจบผมเลือกอนุทินชาญวีรกูลให้อนุทินใช้ไม่ใช่ให้ใช้ให้อนุทินเนี่ยไปจัดการกับไอ้ส้มที่คิดทรยศต่อชาติบ้านเมือง กฎหมายตามกฎหมายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง กฎหมายต้องเป็นกฎหมายทำตามที่กฎหมายไว้ถ้าคุณทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้อยากจะหนีก็หนีไป ไปให้พ้นก็แล้วกันอย่ากลับไปอีก ไอซ์รักชนกจะโดนคนแรกถ้าไม่ได้เข้าสภาท่านผู้ชม ถ้าคุณเลือกพรรคประชาชน จนถึงลำดับของไอซ์รักชนกเมื่อไหร่ ถ้าไม่มีคนก่อนหน้านั้นลาออกนะครับเพื่อดันไอซ์รักชนกเข้ามาเป็นสสในสภาเนี่ยเข้าคุกนะครับ ติดคุกแน่นอนน่าจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำไปอีกคนนึงก็ที่จังหวัดปทุมธานีชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว คดี112เหมือนกัน คุณอย่ามาบอกว่า112เป็นเพียงแค่กฎหมาย ที่ เป็นกฎหมายการเมืองไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ กฎหมายการเมืองเนี่ยท่านผู้ชม นักโทษการเมืองคนสุดท้ายคือสุรชัยแซ่ด่าน เขามีนิยามไว้นะครับผมเคยสัมภาษณ์สุรชัยแซ่ด่านตอนออกจากคุกมาใหม่ๆเขาบอกยังไงเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์อย่างนี้ตลอดไปโอเค นี่คืออุดมการณ์สูงส่งซึ่งผมยกย่องเลยนะสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์หรือสุรชัยแซ่ด่าน เขายืนยันว่าเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์ตลอดไปโอเคครับอันนี้ไม่มีปัญหา นั่นคือนักโทษคนสุดท้ายครับที่เป็นนักโทษการเมือง ไม่ใช่ปัจจุบันครับปัจจุบันคดี112ไม่ใช่คดีการเมืองแต่เป็นคดีอาญาเวลาผู้สมัครของพรรคคุณไปหาเสียงคุณไปบอกชาวบ้านเขาว่าแก้ได้ค่ะเป็นประมวลกฎหมายอาญาค่ะ แก้ได้ไม่มีใครปฏิเสธแต่ขั้นตอนมันไปไม่ได้ เพราะมันต้องไปพูดถึงหมวด1หมวด2ในรัฐธรรมนูญด้วยเวลาพูดหาเสียงก็พูดไม่หมด พูดไปหมดแล้วยังไงครับก็ทำให้คนเข้าใจผิดสิครับ คิดว่าแก้ได้แล้วทำไมไม่แก้วะ ไม่ใช่มันแก้ไม่ได้หรอกครับมันยื่นไม่ได้ ยื่นไปมันก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนั่นแหละครับ คนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า นับสักวันหนึ่งต้องมีกลุ่มคนเหล่านี้ที่คิดอัปรีจันไรเนี่ยจะมายุ่งเกี่ยวกับมาตรา 112 เขาคิดละเอียดไหมครับ เขาก็เลยต้องหาวิธีการบล็อกเอาไว้ก่อนว่าอย่าไปแตะอย่าไปต้องเพราะสิ่งนี้มันจะนำมาซึ่งการไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลัก1 ใน 3ของสถาบันหลักของประเทศไทย ถึงได้ถูกบรรจุเอาไว้อยู่ในหมวดความมั่นคงแห่งรัฐท่านผู้ชม แต่เวลาอธิบายมันจะมานั่งอธิบายกันยาวความอย่างนี้ผมไม่อธิบายหรอกครับเสียเวลาเอาเป็นว่า112แก้ไม่ได้จบ เอาแบบภาษาชาวบ้านครับเพราะถ้าเกิดพูดภาษากฎหมายพูดภาษานักการเมืองแก้ได้ไหมได้แต่ มันมีแต่และไอ้แต่ได้ยาวเหยียดเลยนะครับโอ้โหยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีกท่านผู้ชม เข็นครกขึ้นภูเขายังง่ายกว่าอย่างนี้ดีกว่า ผมก็เลยไม่พยายามจะอธิบายตรงนั้นเพราะเรื่องมันยาวอธิบายง่ายๆสบายๆอย่างเช่นวันที่8ไปกาช่องไม่เห็นชอบพอพี่น้องไม่ต้องสนใจหรอกครับถ้าเกิดว่าท่านรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนผมเนี่ย ท่านกาช่องไม่เห็นชอบแค่นั้นแหละครับจบ ไม่ต้องคิดเยอะทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปเหมือนเดิมไม่ต้องมีการไปแก้112เพื่อช่วยเหลือใครบางตัว ที่ติดคดีนี้อยู่ ไม่ต้องไปให้สิทธิ์กับไอ้พวกที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตให้แม่งกลับเข้ามาเล่นการเมืองต่อได้ ในเมื่อมึงทำชั่วเอาไว้เนี่ยมึงก็ต้องรับกรรมนั้นสิครับถูกไหมครับ มันจะมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้กูทำผิดต้องแก้กฎหมายท่านผู้ชมจะยอมเหรอผมถามหน่อย ถ้ายอมอย่างนั้นประเทศชาติมันอยู่ไม่ได้นะครับทะเลาะกันตายห่าเดี๋ยวคนนี้ขึ้นมาแม่งก็แก้กฎหมายคนนี้ขึ้นมาแม่งก็แก้กฎหมายแก้กันอยู่นั่นแหละ บ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปมันอยู่ไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ผมเรียนนะครับง่ายๆเลยครับกาช่องไม่เห็นชอบใครจะเห็นชอบก็ช่างแม่งปล่อยมันไป ผมพูดอย่างนี้เพราะผมมองไม่เห็นไงไม่ใช่อะไรถ้ามองเห็นผมบล็อกไปแล้ว <laughs> ฝากท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับท่านจะด่ามันอะไรมันก็เอาแต่พอสมเหตุสมผล เอาแต่พอเหมาะพอควรอย่าถึงขนาดกระทืบไปทางออนไลน์เลยนะครับอย่าถึงขนาดนั้นเลยนะครับเอาแค่ว่าตำหนิติติงกันบ้างพอสมควรก็แล้วกันนะครับ